สวัสดีแฟนเพจของ IPST Thailand ทุกท่านครับ ก่อนอื่นผมต้องขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามเป็น Facebook Fanpage ของเรามาโดยตลอดนะครับ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นการติดตามของเราผ่านช่องทาง YouTube TikTok Instagram หรือช่องทางอื่นๆ ก็อยากขอบคุณทุกท่านที่เป็นแฟนของเราอย่างเหนียวแน่น ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่กำลังจะผ่านพ้นไปนี้ พวกเราได้ร่วมแรงร่วมใจกันต่อสู้กับสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับ ซึ่งพวกเราทราบกันดีว่าเราทุกผู้ทุกคนจะต้องปรับตัวกันอย่างมาก ไม่เว้นแม้แต่ระบบการจัดการศึกษา หลายโรงเรียนไม่สามารถที่จะเปิดการเรียนการสอนได้ คุณครูหลายคนต้องพยายามที่จะสอนนักเรียนจากที่บ้านนะครับ ในการนี้สสวทได้จัดโปรเจกต์ โฟร์ทีน ขึ้นมาเพื่อเป็นของขวัญให้กับคุณครูของขวัญให้กับนักเรียน โดยที่เราเชื่อว่าการเรียนรู้ต้องไม่จำกัดอยู่เฉพาะในห้องเรียน ต้องสามารถที่จะเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา และสามารถเชื่อมโยงกับชีวิตจริงได้ ดังนั้นทีมสสวทได้สร้างโปรเจกต์ โฟร์ทีน ขึ้นมาเป็นสิ่งที่ทำให้นักเรียนสามารถที่จะเรียนรู้ได้ด้วยตัวเอง ในขณะเดียวกันคุณครูก็สามารถที่จะใช้ในการศึกษา และก็เอาไปใช้ในการสอนอย่างเป็นระบบให้กับนักเรียนได้ พวกเราได้ยินกันมาเยอะสำหรับสมรรถนะที่จำเป็นสำหรับศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สำหรับการจัดการเรียนการสอนเพื่อให้นักเรียนได้สมรรถนะเหล่านั้น ต้องเรียนว่าเป็นแนวทางการจัดการเรียนการสอนด้านวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์เทคโนโลยีที่สสวท สร้างจนเรียกว่าเป็นวัฒนธรรมของการจัดการเรียนการสอนของสสวทมาโดยตลอด โปรเจกต์ โฟร์ทีน เองซึ่งเป็น New Normal สำหรับการศึกษาก็ไม่ได้ละทิ้งสิ่งนี้ครับ เราได้จัดให้การสร้างสมรรถนะเป็นหัวใจเป็นแกนกลางของการจัดการเรียนการสอนไม่ว่าจะเป็นวิชาใดในโปรเจกต์ โฟร์ทีน เชื่อได้ว่าการที่นักเรียนได้เรียนผ่านสื่อตัวนี้ และคุณครูหากใช้แนวทางการจัดการเรียนการสอนตามแนวทางนี้ จะถือว่านักเรียนเป็นการพัฒนาการที่สำคัญของระบบ และเราจะเรียกว่า Child Center Education คือยึดนักเรียนเป็นศูนย์กลางของการจัดการเรียนการสอน และให้นักเรียนพัฒนาตามสมรรถนะที่ตัวเองถนัดตามเพสที่ตัวเองสามารถที่จะเรียนรู้ได้ และท้ายที่สุดเราเชื่อว่าจะสามารถที่จะสร้างคนที่มีคุณภาพมีสมรรถนะที่จำเป็นสำหรับศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ครับ การพัฒนาเยาวชนของชาติเป็นเดิมพันที่ท้าทายมากของประเทศเรานะครับ สสวทยังยึดมั่นที่จะสร้างคอนเทนต์ดีๆ สร้างเนื้อหาดีๆ เพื่อช่วยยกระดับการศึกษาของประเทศ ให้เท่าทันเทคโนโลยี โดยเฉพาะในยุคที่การเรียนการสอนเป็นส่วนที่จะช่วยลดความเหลื่อมล้ำได้ดีที่สุด ทุกคนอาจจะมีฐานะเริ่มต้นที่ไม่เท่ากัน แต่สามารถเรียนรู้ได้เสมอกัน ดังนั้น สสวท ให้ความสำคัญอย่างยิ่งกับการจัดคุณภาพของคอนเทนต์ กับการจัดคุณภาพของการเรียนการสอน เพื่อให้นักเรียนไม่ว่าจะอยู่ที่ใดในประเทศได้เรียนเนื้อหาเท่าเทียมกันครับ ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่และคริสต์มาสของปีนี้นะครับ ผมก็ขออำนวยพรให้ทาง Facebook Fanpage ของ IPST Thailand ทุกท่านนะครับ ประสบความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน คิดหวังสิ่งใดขอให้ได้ดังใจหวังนะครับสำหรับในส่วนของสสวทเองก็ปวารณาตัวว่าจะยืนเคียงข้างคุณครูและนักเรียน ช่วยกันสร้างเสริมการศึกษาไทยให้เจริญรุ่งเรือง ไม่แพ้ประเทศใดในโลกต่อไป ขอบคุณครับ